ก็สวัสดีนะครับ นะนักตกปลาทุกท่าน นี้มา ตีปลาเทโพนะครับ หมาย ก็เป็นน้ำปิงครับ น้ำธรรมชาติ แถว ข้างล่างประตูระบายน้ำ แม่สอยนะครับผมหรือว่า ประตูระบายน้ำหนองคันนะครับ อยู่อำเภอจอมทองนะครับจังหวัดเชียงใหม่ นี้มาประมาณเก้าโมงเช้านะครับ น้ำก็ ไหลแรงๆนะครับปลาเทโพชอบมาก ชอบน้ำไหลนะครับ แถวๆน้ำนิ่งๆเขาก็อยู่นะครับ แต่เราต้องดู ให้เป็นนะครับว่า เขาอยู่แบบไหน ก็วันนี้ก็จะมาเทสเหยื่อนะครับกระดี่ Ck Monster นะครับผม ให้นานาได้ดูว่า จะมีผลงานให้นานาชมหรือเปล่า หมายก็จะเป็น เนี่ยครับน้ำไหลแรงๆนะครับผม อาจจะมีปลากดปลาแค่ปลาแคร่ด้วยนะครับผม หมายนี้ อาจจะผิดคิวบ้างแต่หลักๆก็จะเป็นปลาเทโพเลยนะครับช่วงนี้ อากาศเช้าครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างเงี้ยครับมีตัวเป็นโดนแน่นอนครับผมตัวนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเล่นน้ำเลยนะครับ ขอ เตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับผม Ck Monster สีปลาสร้อยนะครับวันนี้เราจะใช้กัน คันที่ใช้ก็จะเป็น คันสดิตนะครับผม รอกก็จะเป็นไอเกียโอเซต ฟิเทคคอปป้านะครับผม ออกเสียงถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับ ทำแรงๆวันนี้ก็ รูกลางก็พอครับ ถ้าน้ำเบาๆไหลเบาๆก็จะเป็น ประมาณ รูท้ายนะครับน้ำเบาๆนี่รูกลางนะครับ ก็ไม้อย่างเงี้ยครับก็ดึงออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลาปลาติดมามันจะยุ่งนะครับผม ดึงออกให้หมดก่อน แล้วค่อยตก โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับผม Ck monster ครับผม จัดแล้วครับผม โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับผม โอ้โห โดนแล้วครับ โดนแล้วนะครับ Ck monster ครับผม โอ้โห เช้านี้นะครับผม โอ้โห สาเหตุนะครับ ดีนะครับที่ เอา อุปสรรคออกไปนะครับผม โอ้โห Ck monster ครับผม จัดแล้วครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ของชอบเทโพนะครับผม Ck Monster สีปลาสร้อยนะครับ มีตัวยังไงก็โดนนะครับผม รับประกันได้ ผลงานเยอะครับเต็มเพจเลยนะครับผมผมลงให้ดูในเพจเยอะเลยนะครับผลงานจาก Ck Monster นะครับผมในเพจ Ck Monster Fishing Thailand นะครับผม ฝากกดไลค์ ถูกใจนะครับผม กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเอ่อ ผลงานมาให้นะนะชมอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับผม โอเคครับผมตามหาตัวต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับ โอเค ตามหาตัวต่อไปนะครับผม อยู่ตัวเดิมครับ Ck Monster ครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ติดดวงตานะครับผม เพราะผมใช้เองนะครับ ยังไม่ได้ติดดวงตาครับ เพิ่งทำสีเสร็จเมื่อวานนะครับ ทีนี้เอามาเทสอะ ผมทำมาห้าสีนะครับผม ฝากนะนะอุดหนุนด้วยนะครับผม ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เมื่อกี้กินเมื่อกี้กินจังหวะตกนะครับผม อ๋อโดนอีกแล้วครับผม โอ้หลุด อืม หลุดครับผม โอเคไม่เป็นไรครับ ผมลืมปิดเบรกครับเมื่อกี้ โอเคครับผม หาตัวใหม่นะครับ